สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครอีกเช่นเคยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะเรามีรถเก๋งอีโคคาร์มาแนะนำนะนะคะนั่นก็คือรถ Nissan Almera Turbo เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะลูกค้าเป็นสีขาวมุกสเกิร์ตรอบคันนะคะแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแม็กนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาชมในส่วนของ รอบๆตัวรถกันต่อนะคะเริ่มจากกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะแล้วก็จะมีสีโครเมียมล้อมรอบ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นิสสันอยู่ตรงกลางนะคะ ลูกค้าสวยมากเลย หลอดไฟนะคะ จะเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์บวกกับ daylight นะคะจะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ด้านล่างลงมาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย สีก็เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ได้ทำสีมาก่อนนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจกนะคะ รถคันนี้ก็ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยทั้งหมดสี่บานเลยนะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะติดสติกเกอร์ กันรอยมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีปุ่ม smart keyless มาให้ แล้วก็ช่องเสียบกุญแจมาให้ด้วยนะคะ สำหรับกุญแจนะคะจะเป็นกุญแจอ่าปุ่ม Engine Start นะคะ แล้วก็จะแถมรีโมทไปให้สองดอกนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ นี่สเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีท่อหลอกมาให้ข้างละสองนะคะ ลูกค้านี่สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาว ส่วนไฟท้ายนะคะ ก็สวยมากเลยนะคะเขาเอาแบบมาได้สวยมาก ลูกค้าค่ะ นี่นิสสันรุ่นเทอร์โบนะคะ ก็จะติดสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ฟิล์มด้านหลังก็จะเป็นฟิล์มไล่ฝ้ามาให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย ลูกค้าเก่าลูกค้าคนเดิมเขาก็ดูแลรถมาได้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันนะคะ นี่ภายในตัวรถก็สวยไม่แพ้มือหนึ่งเลยนะคะ นี่ ภายในตัวรถนะคะ จะคุมโทนไปด้วยสีดำตัดกับสีเบจสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเบาะก็เป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังลูกค้า ส่วนคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะตัดกับ สีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของที่ปรับความเย็นของแอร์นะคะ เป็นออโต้นะคะ ลูกค้าเขาจะปรับความร้อนเย็นอัตโนมัติเลยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม Engine Start อยู่ตรงบนหัวเกียร์นะคะ แล้วก็จะมีเบรกมือแบบดึงมาให้ด้วยนะคะ ช่องใส่แก้วก็มีมาให้สองช่องส่วนที่พักแขนตรงกลางนะคะ ก็จะมีช่อง ใส่สัมภาระมาด้วยนะคะ มีพื้นที่มีกล่องค่อนข้าง เล็ก
ก็มันเล็ก
เอ่อ ตรงกลางนะคะก็มีกล่องใส่สัมภาระมาด้วยนะคะ สามารถอ่า เก็บตังเก็บของได้นะคะ ในกล่องนี้นะคะ สวยมากเลยรถคันนี้นะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถกดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงกดรับสายคนโทรเข้าโทรออกได้นะคะ มีปุ่มสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปแตะตรงหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รถคันนี้นะคะ เข็มไมล์วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีก่อนนะคะ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็อย่าลืมทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้นะคะ มีแอดมิน มีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในส่วนของเบาะโดยสารด้านหลังนะคะ นี่มาดูเลยว่ากว้างแค่ไหนนะ สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ ลูกค้า นี่แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยครบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เบาะก็ใหญ่มาก มีพื้นที่กว้างมากนั่งสบายนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากออกรถนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ อาชีพไหนทำงานอะไร ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เรามีแอดมินมีเซลล์คอยให้คำปรึกษาลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ แลนแลนแลน